สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นผ้า5ตะกอทอยกดอกค่ะสนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะมาชมผ้าผืนแรกนะคะ ลายร้อยดาวค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ เป็นผ้า5ตะโกโทยกดอกมีหน้านางชายครุยค่ะ ลายร้อยดาวนะคะโทนหวานแบบนี้ มีหน้านางชายครุยค่ะ หน้านางนะคะ ชายครุยค่ะเชิงล่างนะคะแบบนี้ ห้าตะโกโทยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยนะคะร้อยดาวหวานๆค่ะ สีหวานนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ 3,300 บาทค่ะ ราคาเบาๆนะคะ 3,300 บาทนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ร้อยดาวสีหวานนะคะ ผืนต่อไปค่ะ5ตะโกโทยกดอกนะคะโทนหวานอีกผืนหนึ่งนะคะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ลายแบบนี้ค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะ ไหมทอมือค่ะ ลายสวยแปลกนะคะเป็น5ตะโกโทยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยค่ะ หน้านางสวยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ 3,300 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วค่ะ สีสวยๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ เป็น5ตะกอโทยกดอกเม็ดมะยมค่ะ ลายใหญ่ๆนะคะมังกรคาบแก้วค่ะ ผืนนี้เนื้อหนานะคะผืนใหญ่ด้วย นะคะผ้าผืนใหญ่ หน้านางนะคะหน้านางแบบนี้นะคะ มังกรคาบแก้วนะคะลายแบบนี้ ท่านที่ชอบลายใหญ่ๆนะคะ รับไปไม่ผิดหวังค่ะ ผืนละ 3,500 บาทค่ะผืนละ 3,500 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ5ตะกอทอด้วยไหมบ้านค่ะ ทอยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางนะคะหน้านางแบบนี้ชายขลุยนะคะ กวางน่ารักมากนะคะกวางสวยๆทอด้วยไหมบ้านด้วยนะคะ5ตะโกทอด้วยไหมบ้านนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะกวางแบบนี้ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,400 บาทค่ะ ผืนละ 3,400 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าห้าตะโกนะคะ ทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ สิง นะคะ สิงแบบน่ารัก หน้านางนะคะชายครุยค่ะ เป็นผ้าห้าตะโกนะคะ เชิงแดงค่ะ นี่ แดงเขียวตัดกันมากนะคะ ตรงนี้เว้นเอาไว้นะคะ สวยๆ อีกแบบ สนใจทักมาค่ะ 3,800 บาทค่ะ 3,800 บาทนะคะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วค่ะ ส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ โฮปร้องนะคะ8ตะกอมีหน้านางชายครุยทอสอดริมบนล่างค่ะ ผ้าทอสอดริมนะคะ เป็นผ้าเชิงแดงด้วยค่ะ เชิงแดงนะคะ บนล่างเลย เป็นผ้า8ตะกอนะคะ8ตะกอทอยกดอก เชิงแดงนะคะด้วย ทอสอดริมบนล่างมีหน้านางชายขลุ่ยค่ะ หน้านางสวยนะคะเนื้อนิ่มนะคะผ้าผืนนี้เนื้อนิ่มนะคะ โฮปร็อกเนื้อผ้าสวยมากๆนะคะ คนขายชอบเนื้อผ้าออกนิ่มๆนะคะเหมือน6ตะกอ5ตะ6ตะกอแล้วก็8ตะกอค่ะ ผืนนี้เนื้อนิ่มนะคะ ผ้าผืนนี้ เนื้อสวยนะคะ ผ้าทอสอดริมบนล่างนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ สนใจทักมานะคะ 3,800 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะผืนละ 3,800 บาทค่ะ ผืนนี้เนื้อผ้าสวย แม่ค้าก็ชอบนะคะ โหปลอกด้วยนะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ